เรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะครับไพ่ขึ้นเป็นพระจันทร์นะความอ่อนโยนจิตใจความรู้สึกนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระแม่โพธิ์ศพความอุดมสมบูรณ์การ ได้รับพลังงานที่ดีนะสิ่งที่มันเป็นในเรื่องของความอ่อนไหวทางจิตใจนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ามันจะเชื่อมโยงในเรื่องของตัวตนของตัวคุณที่เป็น The Devil และมีความอ่อนไหวนะมันอ่อนไหวต่อกิเลสที่มันเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันดังนั้นการที่คุณเองต้อง ชัดเจนในการกระทำชัดเจนในความเป็นตัวคุณให้มากยิ่งขึ้นในเรื่องของการกระทำต่างๆต้องเชื่อมั่นในความเป็นตัวเองให้มากๆไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการที่ต้องเชื่อมั่นคนรอบข้างที่จะคอยสนับสนุนคอยชักนำไปทางที่ดีคุณก็ต้องเชื่อฟังบ้างบางอย่าง คนเรามันติดอยู่ในภาวะที่มันหาทางออกอะไรบางอย่างไม่ได้เนี่ย การที่มีคนรอบข้างที่ดีเนี่ยมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะมันทำให้คุณออกจากอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้มันทำให้คุณออกจากความทุกข์บางอย่างไปได้โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันนะแล้วเนี่ยในหุ้นช่วงนี้ถ้าให้แนะนำนะครับก็ไหว้เกี่ยวกับพระราหูนะครับไหว้เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะแล้วก็รวมไปถึงการทำบุญ ไหว้พระเก้าวัดนะครับอ่ะดูซิไพ่เสริมอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากนี้ที่พูดไป ไพ่ขึ้นในเรื่องของการนี่ทำบุญเก้าวัดก็เสริมเรื่องของการทำบุญถวายพระไตรจีวรนะครับในเรื่องของการที่ทำบุญถวายพระไตรจีวรเนี่ยก็จะส่งเสริมเหมือนกันช่วยเหมือนกันนะในเรื่องของการที่พระได้นำพระไตรจีวรเนี่ยไปใช้นะครับก็เพื่อจะสะดวกต่อการปฏิบัติธรรมของท่านเพื่อสะดวกต่อการดำรงกิจวัตรของท่านเราก็จะได้บุญเกี่ยวกับในเรื่องความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงในเรื่องของทำบุญกับ คนไร้ยาก อ่ะไม่ใช่นะทำบุญกับคนยากไร้นะไม่ใช่ไร้ยากทำบุญกับคนยากไร้นะคนที่เขาลำบากจริงๆนะครับหาเช้ากินค่ำบางทีก็ไม่มีเลยเนี่ยบางทีเราได้ส่งเสริมเกื้อหนุนเกื้อกูลเขาเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยไม่มีอดในชีวิตเลยนะครับเรื่องราวดีก็จะบังเกิดขึ้นช่วยได้ไพ่สุดท้ายนี่ไพ่ขึ้นที่เปิดมาอันแรกเลยนะต้องพูดสุดท้ายเลยนะครับไพ่ขึ้นติดสัญญาถอนคำสาบาน อันนี้มันเป็นพลังงานที่ บางคนรู้นะบางคนรู้ว่ามีสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนบ้างอะไรบ้างและลืมแก้ไขลืมถอนคำสาบานนะครับลืมไปแก้บนนะบางทีมันก็มีบางอย่างคนไม่รู้นะอันนี้ค่อนข้างแย่นะครับเพราะว่ามันส่งผลนะมันส่งผลและมันส่งผลช่วงนี้มากๆเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้น The Devil เนี่ยมันมีโอกาสที่ถูกทวงถามจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกทวงถามจากเจ้ากรรมนายเวรกันดังนั้นสิ่งที่แก้ได้ก็อาจจะต้องไปต่อหน้าพระประธานหรือจุดธูป36 ดอกนะครับก็จะช่วยให้ในเรื่องของการเปิดพลังงานนะในสิ่งที่เรา ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะครับในการที่ได้ติดคำมั่นสัญญาคำสาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนเอาไว้กับเทพเทวาองค์ใดก็ตามนะหรือติดต่อเจ้ากรรมนายเวรต่างๆที่ผ่านพ้นมาแล้วในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติก็ตามนะครับก็ขอให้ปลดล็อกนะครับขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวแย่ๆไปนะขออโหสิกรรม และขอเริ่มต้นใหม่อะไรที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ขออโหสิกรรมเพื่อจะให้ทุกๆอย่างเนี่ยดียิ่งขึ้นให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิด สิ่งดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตนะสิ่งเหล่านี้มันก็จะเปิดจิตเปิดใจของตัวคุณให้ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสิ่งที่ไพ่เตือนนะครับอย่างแรกเลยไพ่ขึ้นเป็นปีขานนะครับเรื่องของการ สร้างความกล้านะครับเอาชนะความกลัวเอาชนะกิเลสตัวเองเอาชนะในสิ่งที่เป็นอารมณ์ของตัวเองนะครับสิ่งที่เป็นความกล้าเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนพลังงานที่คุณเองอาจจะต้องสร้างพลังงานที่มันนอกเหนือนะครับให้ขึ้นเป็นในเรื่องของสักยันต์เนี่ยมันหมายถึงแรงครูนะครับมันหมายถึงเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพลังงานของครูบาอาจารย์ถ้าใครมีการไปสักยันต์ลงคาถาอาคมมาอันเนี้ยอาจจะต้องมีการในเรื่องของการที่ไปเสริมพลังนิดหนึ่งสวดมนต์นิดหนึ่งเสริมสมาธินิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้มีครูบาอาจารย์นะปกปักรักษารวมไปถึงเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นลมเพลลมพัดสิ่งที่มันส่งผลร้ายๆกับตัวคุณเพราะไพ่ขึ้นค่อนข้างโหดนะไพ่พื้นดวงของตัวคุณเนี่ย คือไพ่ขึ้นสภาวะพลังใจเนี่ยขึ้นทั้ง The Devil นะขึ้นทั้ง The Tower ขึ้นทั้งอะไรหลายอย่างที่มันมีเข้ามาในตัวคุณเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเจอสิ่งที่มันหลอกลวงลวงตานะรวมไปถึงเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันวิ่งเข้าหาตัวคุณได้นะครับดังนั้นก็เป็นไปได้ก็ต้องทำบุญหน่อยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็สวดมนต์นั่งสมาธิหน่อยเพื่อเสริมพลังงานให้กับตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับดูซิว่าจะหมู่เพิ่มเติมอะไรได้บ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเสริมเพิ่มขึ้นมานะครับในเรื่องของการทำบุญบ้านการทำบุญบ้านเนี่ยก็เป็นการปรับฮวงจุ้ยบ้านของคุณให้ดีขึ้นนะครับในเรื่องของพลังงานของจิตใจของตัวคุณบางทีมันเหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะบางทีมันเหมือนไม่ว่าจะใครอยู่ในบ้านเยอะก็ตามนะมันเหมือนตัวคุณอยู่ตัวคนเดียวอะมันก็ต้องปรับภูมิทัศน์อย่างเช่นเป็นห้องของคุณก่อนก็ได้ไม่ต้องเป็นทั้งบ้านนะครับการที่ได้ปรับห้องปรับฮวงจุ้ยให้มีความสะอาดสะอ้านมีความระเบียบเรียบร้อยเนี่ยมันเหมือนจัดระบบความคิดของตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นถ้าเป็นไปได้ก็ทำบุญบ้านทำบุญบ้านเนี่ยคุณอาจจะชวนคนในครอบครัวของคุณนะครับเพื่อจะ ทำบุญบ้านนะเพื่อจะให้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วก็จัดระบบในบ้านให้เรียบร้อยมันเป็นการจัดฮวงจุ้ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการทำบุญกับเด็กกำพร้านะครับก็จะเป็นสถานสงเคราะห์ต่างๆได้หมดเลยนะครับเพื่อเสริมดวงในความรักของคุณให้เกิดความสำเร็จแล้วก็เกิดความสมหวังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจนะครับ อ่ะดูซิไพ่จะเตือนนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง สำหรับไพ่เตือนนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ท้าววิรูปักษ์พญานาค พลังงานของเทพเทวาเหมือนกันนะแล้วก็ถ้าคุณอยากจะได้ความรักที่ดีเนี่ยลองไปอธิษฐานกับ เกี่ยวกับพญานาคนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการเปิดพลังงานเปิดเสน่ห์ด้วยนะครับเปิดความที่มันจะได้ความรักที่ดีมากขึ้นให้คุณเห็นถึงความเป็นจริงมากขึ้นนะครับในเรื่องของความรักอย่างไรต่อนะไพ่เตือนในเรื่องของไอ้งั่ง คือไอ้งั่งนี่เป็นพลังงานของเสน่ห์นะมันอาจจะเป็นทางด้านแบบไม่เชิงขาวมากแต่ก็เอาอย่างนี้มันเป็นเรื่องพลังงานที่เกี่ยวกับ เนี่ยไพ่ขึ้นไปเรื่องของสิ่งที่มันเป็นพลังงานที่มันเป็นแบบความโกรธความแค้นในอดีตมากกว่านะครับแล้วก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณนะต้องปล่อยวางต้องให้อภัยในสิ่งที่มันเป็นไปถึงแม้ว่ามันจะยากแต่มันก็สามารถทำได้นะครับอ่ะดูซิไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นศีลห้าไพ่ขึ้นกรวดน้ำกรวดน้ำนี่กรวดน้ำให้คนเก่าไปเลยนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ผ่านพ้นกันมานะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่ร่วมกันมาก็ขออโหสิกรรมนะครับแล้วก็กรวดน้ำไปเลยนะครับค่อยให้บุญเข้าไปให้จบกันแค่ชาตินี้นะครับแล้วเราก็ไปต่อสิ่งที่เราดีขึ้นสิ่งที่เราเป็นมันคือตัวเราทั้งนั้นนะครับแล้วก็อยู่ในศีลห้าอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมก็อย่าทำก็แล้วกันเพราะไพ่ขึ้นเตือนเพราะว่าขึ้น The Devil เนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันที่จะผิดศีลผิดธรรมในไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ทางหนึ่งมันมีโอกาสที่มีช่องโหว่ค่อนข้างเยอะอันเนี้ยระวังให้ดีและรวมไปถึงนี่เรื่องของคนที่เกี่ยวข้องกับคุณไสยมนต์ดำเนี่ยถ้าไปเกี่ยวไปข้องมันออกยากนะครับอันนี้เตือนเอาไว้เฉยไม่ได้เป็นทุกคนนะแต่ถ้าคุณกำลังที่จะไปเข้าวงการเนี้ย อย่านะครับอย่าเลยมันเป็นกรรมนะแต่หากไม่มีก็ยิ่งดีอนุโมทนาบุญด้วยนะครับก็ เป็นพลังใจให้ในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างนะครับก็อย่าลืมละ ดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นพระอุปคุตนะครับคือจริงๆพลังงานของพระอุปคุตเนี่ยเป็นพลังงานของการขจัดปัดเป่านะมารร้ายนะครับคือมารเนี่ยคือก็บอกได้เป็นเดวิลเหมือนกันนะตัวตนของคุณเนี่ยช่วงนี้ไปไหว้พระอุปคุตดีกว่านะครับเพื่อเสริมสติปัญญาของตัวคุณนะครับแล้วก็เสริมความที่เหมือนมันได้โชคเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้ด้วยนะครับพลังงานที่ทำให้คุณเห็นความเป็นจริงมากขึ้นพลังงานที่ทำให้คุณเนี่ยได้รับพลังงานที่ดีแล้วก็ได้รับความชุ่มชื้นทางจิตใจนะครับและก็เห็นสติปัญญาตัวคุณเองที่ดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงไพ่ขึ้นในเรื่องของพระวิษณุการสรรสร้างการกระทำนะครับในเรื่องของการที่มันจะ ได้รับพลังงานที่ปกปักรักษาจากเทพเทวานะครับก็เป็นเรื่องพลังงานที่ดีที่คุณก็เลือกที่จะ รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการสวดมนต์การนั่งสมาธินั่นเองนะครับเอาดูซิว่าจะเสริมอย่างไรให้ความรักดีขึ้น ไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญกับคนพิการนะครับหรือว่าฟังธรรมสร้างสติปัญญาของตัวเอง ในเรื่องของการที่ฟังธรรมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งดีหรือคนบอกว่าฉันไม่อยากจะฟังธรรมเลยฟังอะไรก็ที่เป็นพลังบวกๆนะพลังบวกพลังคำพูดอะไรที่มันเป็นคำพูดดีๆนะครับ เป็นคำพูดที่ทำให้มันไม่ชักนำให้คุณเนี่ยรู้สึกทุกข์รู้สึกวิตกกังวลนะพลังงานจักรวาลเนี่ยช่วยได้นะสิ่งนี้มาเป็นเรื่องของการเสริมสร้างนะให้จิตใจตัวคุณมีพลังใจมากขึ้นแล้วก็มันเหมือนเมื่อฟังคำพูดอะไรบางอย่างที่มันเป็นในเรื่องของคำพูดดีๆเนี่ยบางครั้งมันก็เตือนสติตัวคุณได้บางครั้งมันตรงกับใจคุณบางครั้งมันตรงในเรื่องของเรื่องที่คุณเจอมันก็ทำให้คุณสามารถที่จะแก้ไขและจัดการเรื่องต่างๆไปได้ง่ายมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการทำบุญกับคนพิการเนี่ยเหมือนว่าเราทำบุญกับคนที่เขาขาดแคลนนะแล้วก็ไม่สามารถมีศักยภาพเหมือนคนครบองค์ประกอบอาการ32นะร่างกายครบทุกอย่างเมื่อเราได้เกื้อหนุนนะเราก็จะได้รับความสุขสบายมากขึ้นเราก็ได้รับความสมหวังมากขึ้นนะครับก็ช่วยในเรื่องของการขจัดอุปสรรคต่างๆนานาที่บังเกิดขึ้นในปัจจุบันของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องที่ว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของพระอาทิตย์ มันเป็นในเรื่องของการที่มันต้องปรับจุดศูนย์กลางนะในเรื่องของความรักปรับจุดศูนย์กลางหมายถึงเรื่องของ สิ่งที่มันควรจะเป็นนะสิ่งที่ควรจะแก้ไขในเรื่องของความรักมันต้องเป็นแบบไหนนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระพิราบนะครับเป็นในเรื่องของการที่มันต้องขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาไปด้วยพลังจิตใจของตัวคุณเองพลังงานของพระพิราบเนี่ยเป็นพลังงานของพระศิวะด้วยนะครับดังนั้นช่วงนี้นะก็เป็นไปได้ถ้าเจอถือว่าที่ไหนหรือว่าเราคอยหาก็ได้นะครับในเรื่องของการ ไปไหว้นะครับพระพิราบพระศิวะนะเพื่อส่งเสริมให้ขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับในเรื่องพลังงานที่ทำให้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณหลงไม่เห็นถึงความเป็นจริงให้เปิดช่องทางนะครับในเรื่องความรักให้ เห็นถึงความเป็นจริงมากขึ้นแล้วก็คลี่คลายปัญหาต่างๆให้มันหมดไปได้ด้วยนะครับควรจะมูอย่างไรเพิ่มเติมในเรื่องความรัก ให้ขึ้นในเรื่องของการที่ถวายผลไม้เราไปไหว้เทพก็เอาผลไม้ติดไม้ติดมือไปแล้วกันนะไปถวายเทพเทวาเพื่อที่จะเกิดความสิริมงคลและลากลับบ้านมาด้วยนะเพื่อกินไปแล้วก็จะได้มีความมงคลกับชีวิตมากขึ้นนะครับแล้วรวมไปถึงการกวาดลานวัดวาอารามให้มีความสะอาดวัดสะอาดจิตใจคุณเองก็สะอาดแล้วก็ได้บุญและส่งเสริมทำให้คุณเมื่อวัดสะอาดก็เปรียบเหมือนแบบจิตใจคุณสะอาดแล้วก็จะมองเห็นความเป็นจริงมากขึ้นไอ้ความยุ่งเหยิงต่างๆมันก็จะหมดไปด้วย ในสิ่งที่คุณกระทำเองนะครับมาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของคนที่กำลังหางานดูซิ สิ่งที่ไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระแม่กาลีนะครับในเรื่องของพลังอำนาจนะรวมไปถึงการที่เราไปอธิษฐานขอกับพระแม่กาลีด้วยนะครับเพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งร้ายสิ่งที่เป็นของมืดของดำที่ไม่ดีนะเวทมนต์คาถาเรื่องของลมเพลมพัดต่างๆจะช่วยคุ้มกันให้คุณเนี่ยรอดพ้นปลอดภัยนะครับสิ่งที่คุณกำลังหลงสิ่งที่คุณกำลังเชื่ออะไรบางอย่างแล้วไม่ผิดให้เกิดกลายเป็นถูกมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นหมอชีวโกมารภัจนะครับการที่ได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็เป็นการ รักษาเยียวยารักษาพลังใจแล้วก็ปรับสมดุลในเรื่องของจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะครับ ต่อมานะไพ่ขึ้นจะมูอย่างไรให้ดีขึ้นได้บ้างนะครับไพ่ขึ้นเดินจงกรมสร้างสติเนี่ยมันเป็นการสร้างสมาธิให้เกิดขึ้นกับตัวเองสิ่งที่มันเป็น ความหลงคิดไม่ออกทำอะไรไม่ถูกนะ ไม่รู้จะทำอะไรอย่างไรเนี่ยไพ่ขึ้นว่าการเดินจงกรมเนี่ยก็ช่วยได้นะครับเพื่อที่จะสร้างสรรค์ให้เกิดสติแล้วก็ทำให้จิตใจตัวคุณนะมันเกิดสติปัญญาได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการถวายสังฆทานนะการถวายสังฆทานเนี่ยคือมีพระสี่รูปขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะสร้างกุศลนะเราไม่ยึดติดว่าเป็นพระต้องเป็นรูปใดรูปหนึ่งนะเป็นพระอะไรก็ได้ที่ไหนก็ได้เราเพียงแค่ว่าเราทำสังฆทานเพื่อพระสงฆ์หมู่มากนะครับเพื่อจะให้บุญเหล่านี้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นสิ่งที่เราถวายไปก็จะเกิดการเกื้อหนุนเกื้อกูลกับวัดวาอารามเกื้อหนุนเกื้อกูลกับพระภิกษุสงฆ์นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยทำให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จและเห็นช่องทางชีวิตเห็นช่องทางในเรื่องของหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็ขอเป็นพลังใจนะดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นพระพายนะทุกอย่างมันมีการแปรเปลี่ยนนะครับได้ตลอดเวลาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นหนุมานเนี่ยหมายถึงการที่รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวคุณเองนะครับในเรื่องของการงานในเรื่องของความสำเร็จมันอยู่ที่ตัวคุณนะครับดังนั้นเป็นไปได้นะไพ่ขึ้นหนุมานเนี่ยถ้าใครมีความเกี่ยวข้องนะหรือใครที่เห็นที่ไหนนะศาลเจ้าหรือว่าเป็นสถานเทวสถานนะมีหนุมานเนี่ยลองไปไหว้ดูนะช่วยเหลือในการที่ทำให้เรื่องงานเรื่องของความสำเร็จก็จะดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ขจัดปัดเป่าเรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาความเชื่อคนไทยเนี่ยหนุมานนี่คือฆ่าไม่ตายนะ ลมพัดมานี่พระพายใช่ไหมพระพายมา หนุมานก็ตื่นฟื้นขึ้นมาได้มาพร้อมกันเลยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพลังอำนาจแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามก็จะฆ่าไม่ตายด้วยเช่นกันนะครับไพ่จะหมู่เพิ่มเติมอย่างไร ไพ่ขึ้นเสริมด้วยการคิดดีทำดีพูดดีอันนี้สำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามหากคุณคิดดีหากคุณทำดีหากคุณพูดดีทุกอย่างไม่มีใครจะทำอันตรายคุณได้ใครที่คิดร้ายก็ จะแพ้ภัยตัวเองไปนะครับรวมไปถึงการปล่อยปลาการปล่อยปลาก็ถือว่าดีเป็นการ เสริมพลังงานที่ ทำให้ตัวคุณเนี่ยได้รับชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ก็อย่าไปปล่อยปลาแปลกๆนะตามข่าวนะคือเราก็ต้องปล่อยให้มันถูกตามระบบนิเวศด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ เป็นการส่งเสริมระบบนิเวศเป็นการที่คุณเองก็ปล่อยเพื่อจะให้ชีวิตน้องปลานะอาจจะไปหาปลาหน้าเขียงก็ได้นะครับไปหาปลาที่เหมาะที่สมที่มันไม่ทำร้ายระบบนิเวศก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันก็ต้องดูให้ดีนะครับดังนั้นสำคัญที่สุดก็คือคิดดีทำดีพูดดีนี่แหละก็จะทำให้เกิดความมงคลกับชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของธุรกิจไพ่ขึ้นเป็นพระยาครุฑนะครับช่วยเหลือนะในเรื่องของพลังงานอำนาจในเรื่องของการคุมคนคุมลูกน้องเนี่ยในเรื่องของการไปไหว้เกี่ยวกับพญาครุฑก็จะช่วยเหมือนกันในเรื่องของการขจัดปัดเป่าเรื่องของคุณไสยมนต์ดำด้วยธุรกิจต่างๆที่มันมีหลากหลายที่นะบางที่เขาอาจจะมีการผิดฮวงจุ้ยบ้างในเรื่องของการที่ทำของใส่กันบ้างเนี่ยมันมีโอกาสพลังงานเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นเป็น The Devil ในตัวตนก็มีโอกาสที่จะเจอเรื่องพวกนี้อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันดังนั้นหากทำธุรกิจเปิดร้านค้าหรือจะเปิดธุรกิจที่ไหนก็ตามลองมีพญาครุฑลองไปไหว้พญาครุฑก็จะช่วยขจัดปัดเป่านะในเรื่องของสิ่งไม่ดีเวทคาถามนต์ดำต่างๆก็จะมาลายหายสิ้นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงไหว้พระพิฆเนศด้วยโอ้โหสององค์นี้ที่สุดนะครับที่สุดเลยนะไหว้สององค์นี้ก็จะช่วยเหลือ ได้ทั้งความสำเร็จได้ทั้งความสมหวังนะครับได้ทั้งสติปัญญาแล้วก็ได้ทั้งพลังงานที่ไม่ดีก็จะมาลายหายสิ้นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เสริมดวงให้เกิดความเปลี่ยนแปลงกับตัวคุณเองนะครับอันนี้จะเสริมอย่างไรต่อได้อีกนะครับไพ่ขึ้นเป็นการที่คุณเองก็ร่วมสร้างพระนะครับพระพุทธรูปหรือร่วมบูรณะวัดที่ชำรุดแล้วก็อาจจะเข้าวัดเข้าวาทำบุญหน่อยในห่วงช่วงนี้นะครับ3วัด7วัดในช่วงนี้ก็ช่วยเสริมดวงเรื่องธุรกิจของตัวคุณเนี่ยให้มีความสำเร็จมากขึ้นนะครับก็ลองจัดทริปตัวเองดูนะครับก็ชวนครอบครัวชวนเพื่อนร่วมงานชวนร่วมเพื่อนธุรกิจของคุณก็ได้ไปทำบุญร่วมกันนะครับก็ไปทำบุญ3วัด7วัด9วัดรวมไปถึงการที่หากมีวัดใดวัดหนึ่งก็ ร่วมสร้าง บูรณะวัดที่ชำรุดเห็นวัดไหนชำรุดแล้วเขามีการประกาศกำลังจะ บูรณะนะปฏิสังขรณ์เกี่ยวกับวัดวาอารามคุณก็ไปร่วมหน่อย5บาท10บาท20บาทได้หมดเลยนะครับรวมไปถึงการร่วมทำบุญสร้างพระถ้าเขาจะมีการสร้างพระใหม่สร้างพระอุโบสถแล้วมีพระใหม่ด้วย เราก็มีการไป ช่วยนะครับช่วยบริจาค ให้ในเรื่องของการส่งเสริมนะการสร้างพระก็เป็นการสร้าง ความศรัทธาให้กับผู้คนเวลาคนไปกราบคนไปไหว้ไปขอพรไป บนบานศาลกล่าวไปเอาความทุกข์ไปให้พระพุทธรูปและเขาเกิดสติปัญญามากขึ้นเมื่อเขาเห็นพระพุทธรูปหรือว่าเขาได้รับพรที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเองก็ได้รับบุญเหล่านั้นและทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจะดีได้ ก็เริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของการเงินนะครับไพ่ขึ้นพญานาคคู่มีโอกาสในเรื่องของพลังงานการเงินที่ดีขึ้นนะครับลองไปไหว้พญานาคดูเพราะว่าใครที่เป็นสายพญานาคหรือรู้ตัวว่าตัวเองมีสายพญานาคอยู่นะครับก็มีโอกาสได้รับพรจากองค์พ่อพญานาคและได้รับโชคลาภด้วยได้รับเงินทองด้วยเงินตราด้วยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของปีกุลการมองโลกในแง่ดีเพราะว่าพลังงานจิตใจตัวคุณน่ะไพ่ขึ้นเป็น The Devil น่ะมันก็ต้องลบล้างด้วยพลังงานที่มันบวกพลังงานที่มันเป็นพลังงานดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากขึ้นคิดดีทำดีพูดดีเพื่อที่จะมีสภาวะจิตใจที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ควรจะเสริมอย่างไรให้ดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นทำบุญกับเจ้าที่แล้วก็ถือศีลแปดดังนั้นเนี่ยถือศีลแปดเนี่ยสำคัญมากๆนะครับถือศีลอุโบสถเนี่ยคือเป็นพลังงานที่ในช่วงนี้มันมีโอกาสที่จะตกหลุมงมงายเรื่องต่างๆไปได้มากนะครับกิเลสค่อนข้างเยอะเรื่องยั่วยุจิตใจค่อนข้างมากมันมีผลจากทั้งภาวะอารมณ์ทางอดีตภาวะทางอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแนะนำเลยนะครับไป ถือศีลปฏิบัติธรรมตามวัดวาอารามต่างๆสถานปฏิบัติธรรมเลยดีกว่าอย่าทำที่บ้านนะครับ3วัน7วัน9วันนะแล้วแต่สะดวกแต่ละบุคคลแต่อย่างน้อยเนี่ยต้องอย่าน้อยกว่า3วันนะครับให้ไปทำปฏิบัติธรรมแต่ดีที่สุดอะให้คุณได้พลังใจแนะนำ7วันนะครับเพื่อที่จะลดละกิเลสตัวเองแล้วก็เพื่อที่จะส่งเสริมพลังงานของจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะครับในเรื่องของการเงินก็จะปังมากขึ้นดีขึ้นรวมไปถึงการที่ เมื่อปฏิบัติแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางด้วยอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยเพื่อจะเปิดช่องทาง ให้คุณเนี่ยมีการเงินที่ดีปังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ